โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม X2 Sty!e เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะมาแจกตัว บูสต์เกมมือถือนะครับ เห็นมีคนขอมาในช่องผมนะครับ แล้วก็ทักมาที่เพจผมด้วยนะครับว่าอยากให้แจกตัวบูสต์เกมมือถือนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาทำการแจกตัวบูสต์เกมมือถือที่ผมใช้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมใช้มาเกือบจะปีแล้วเนาะ เดือนหน้าเนี่ยก็ครบปีหนึ่งเต็มเลยนะครับ คือตัวนี้นะครับ มันจะมีสอง สองแบบนะครับ ก็คือแบบแรกคือแบบธรรมดานะครับ แล้วก็แบบที่สองคือแบบโปรนะ
Okay.
ซึ่งสองตัวนี้นะครับ จะมีให้ดาวน์โหลดทั้ง Play Store แล้วก็ App Store ทั่วไปเลย แต่ตัวที่ผมจะมาแจกก็คือตัวโปรนะครับ ถ้าถามผมว่าทำไมไม่ไปโหลดใน Play Store นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าตัวโปรเนี่ยมันต้องเสียตังค์ในการโหลดนะ ซึ่งคลิปนี้ที่ผมทำมาเนี่ยก็คือทำมาแจกฟรีให้สำหรับคนที่แบบไม่อยากเสียตังค์อ่ะ เออ เอาง่ายๆ ซึ่งถ้าเสียตังค์ก็ตัวนี้ไม่ไม่เกินร้อยบาทหรอกครับ ก็ถ้า ถ้าใครมีตังค์ก็สามารถไปซื้อที่ Play Store ได้นะครับ ตัวนี้ ก็ตัวที่ผมจะมาสอนก็เหมือนกันเนี่ยแหละครับ กับตัวใน Play Store เลยนะครับ เหมือนแบบเป๊ะๆเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อดีของตัว Boost Game ตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัว Boost Game ตัวนี้นะครับ สำหรับข้อดีของมันนะครับ ก็คือมันจะรีดประสิทธิภาพมือถือของเรานะครับ ออกมาหมดเลยนะครับ แบบมันรีดออกมาจนแบบเห็นผลว่ามือถือเราเนี่ย มันเล่นเกมแบบได้แค่ไหนสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ ว่ามือถือเราแบบสเปคเนี้ยเนี่ย มันเล่นเกมแบบได้กี่เฟรมอะไรประมาณเนี้ย ก็ถ้าสมมุติว่าใครโหลดไปแล้วเนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ย ก็ถือว่ามือถือทุกคนนะครับ น่าจะทำเฟรมได้แค่นั้นจริงๆแล้วนะครับ เพราะว่าตัวที่ทำให้ลื่นนะครับ ก็น่าจะมีแค่ตัว Boost Game ตัวนี้แล้วก็ อ่า FreeFire เอ็กซ์ แปดหก สองตัวนี้นะครับ ส่วนไฟล์ดินน้ำมันมันอาจจะช่วยนะครับ แต่มันมีโอกาสเสี่ยงในการโดนแบนนะครับ ผมก็เลยไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวที่ผมมาแจกแต่ละตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดกฎของเกมนะครับ ผมก็เลยเอามาแจกเนาะ แล้วก็ ไม่ต้องดราม่ากันนะครับว่าโหลดมาแบบ ไม่ลื่นเลยอะไรเงี้ย ก็บางคนเขาอาจจะโหลดมาแล้วก็เล่นลื่นเนาะ ก็ต้องดูที่สเปคมือถือของท่านผู้ชมแต่ละคนด้วยนะครับว่า มัน มีโอกาสที่จะเล่นลื่นไหม คือถ้าใครโหลดมาแล้วมันยังไม่ลื่นเนี่ย แนะนำถ้ามีงบหน่อยก็แนะนำให้เปลี่ยนมือถือไปเลยนะครับ เพราะว่า ถ้ายังเล่นแล้วไม่ลื่นเนี่ย คือยากแล้วนะครับ วิธีแก้เนี่ย น่าจะต้องได้เปลี่ยนมือถืออย่างเดียวนะครับ ก็มือถือที่ผมแนะนำแนะนำเป็นพวกแบบ ซี พี ยู แบบพวก Snapdragon เนี่ย เล่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็แรมแนะนำขั้นต่ำ หกกิก อ่ะ คือ สี่กิก มันก็พอได้อยู่แต่รู้สึกจะหน่วงนะครับ หรือไม่ก็พวก iPhone iPhone ก็ iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับ แบบลื่นๆนะ ก็ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้เทสให้ดูนะ เพราะว่าคลิปผมกลัวคลิปมันจะยาวนะ ก็เลยต้อง รีบพูดรายละเอียดแล้วก็รีบไปสอนติดตั้งเนาะ ก็ผมจะมาบอกลืมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้มีข้อเสียนะครับ ก็คือ มันทำให้มือถือเราเนี่ยแบตลดเร็วนะครับ เร็วแบบ เร็วมากๆอ่ะ คือมือถือเราชาร์จเต็มร้อยใช่ไหม คือเล่นไปประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงอะแบตหมด หมดแบบหมดเกลี้ยงเลยอะ คือไม่เหลือเลยอะ คืออันนี้คือข้อเสียของมันมากนะครับ คือแบตเราจะไหลมากเลยนะครับ ส่วนใครที่ใช้ใน iPhone เนี่ย ผมบอกเลยว่ายิ่งไหลนะครับ ใน iPhone ผมว่าไม่เกิน สาม ชั่วโมงนะครับ หมดแน่นอนนะ คือ iPhone มันก็เป็นมือถือที่ ประสิทธิภาพแบตไม่ค่อยดีนะครับ ก็แนะนำเล่น ประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วก็พัก แล้วก็ชาร์จ แล้วก็ รอมันเต็ม แล้วก็ค่อยมาเล่นใหม่นะครับ เพื่อเป็นการรักษาสุขภาพแบตของท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับผม ไปเลยครับผม let's go ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าดาวน์โหลดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ใต้คลิปกับใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ให้ทุกคนกดเข้ามาทุกคนก็จะมาอยู่หน้านี้เลยนะครับ นี่ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ วิธีการโหลดเหมือน FreeFire เอ็กซ์ แปดหก เลยครับผม ก็เลื่อนลงมาเนี่ย ให้ทุกคนใส่ศูนย์นะตัวนี้ ปึ๊บ แล้วก็กดคำว่าซื้อสิ่งนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ แล้วก็เราให้เราเลื่อนลงมานะครับ ตัวแรกเนี่ยมันบอกให้เราใส่ที่อยู่อีเมลนะครับ ตัวที่สองให้เราใส่ศูนย์นะ แล้วจากนั้นกดคำว่า get นะครับ ก็รอเขานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปหน้าดาวน์โหลดนะ ก็นี่ครับผม มันก็จะบอกว่าดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เนี่ย Game Booster โฟร์ เอ็กซ์ Faster Pro ให้ทุกคนกดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดอีกครั้งนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดเนี่ย เมื่อเสร็จให้เรากดเปิดนะครับ แล้วให้เรากดติดตั้งนะครับ ก็รอมันไปนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ จริงๆมันเป็นเครดิตของพี่คนต่างชาติคนหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่เห็นเว็บโหลดเขาแล้วนะครับ ไม่รู้หายไปไหนนะครับ แต่ผมโหลดทันนะครับตัวนี้ มันมันจะมีลายน้ำบอกอยู่นะครับ ตอนเราโหลดเสร็จ ให้เรากด start นะครับ เนี่ย มันก็จะเป็น mod yolo dot com อะไรเนี่ย แต่ผมหาเว็บเขาไม่เจอนะตัวนี้ ก็กด cancel นะครับ ซึ่งเมื่อทุกคนโหลดเสร็จมานะครับ อันดับแรกที่ทุกคนต้องทำเลยก็คือมาเซตตั้งค่าก่อนนะครับ ให้ทุกคนมาที่ จี เอฟ เอ็กซ์ Tool ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ให้ทุกคนมาตั้งค่า resolution นะครับ เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่า next นะครับ แล้วกดมาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอฟ พี เอส นะครับ ส่วนกราฟิกให้เราปรับเป็น เอช ดี นะครับ แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็รอมัน boost เมื่อ boost เสร็จแล้วให้ทุกคนกดกากบาทออกเลยนะครับ แล้วจากนั้นให้ทุกคนมาที่ boost config ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนเปิดสองตัวนี้เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับมาเพิ่มเกมนะครับ ตรง add เกมตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ แล้วให้ทุกคนมาเลือก FreeFire นะครับ ปึ๊บ แล้วให้ทุกคนกดย้อนกลับนะครับ เนี่ยเมื่อ FreeFire เข้ามาแล้วนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เวลาที่ทุกคนจะเล่นเกมทุกครั้งนะครับ ทุกคนต้องมาเข้าเกมนะผ่านตัวเกม booster เท่านั้นนะครับ ก็เมื่อทุกคนจะเล่นเกมใช่ไหม ทุกคนเข้ามาเนี่ย ให้ทุกคนกดอันแรกคือ boost ตัวนี้นะครับ แล้วก็รอให้มัน boost เสร็จนะ อันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับแอปที่เรามีนะครับ ก็ต้องรอเขาไปนะ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดกากบาทออกไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่ จี เอฟ เอ็กซ์ Tool นะครับ กด next แล้วก็ next นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงค่าอะไรมันนะครับ แค่กด next เฉยๆครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดกากบาทออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากดที่เกม FreeFire นะ มันก็จะเข้า FreeFire ให้เราตามปกติเลยครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งตัวเกม Booster ตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยมันก็เข้าให้เราปกติเลยครับผมเนี่ย Evo Part อะไรวะเนี่ย นี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดตัวเกม Booster โฟร์ เอ็กซ์ Pro นะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรให้พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไล่อ่านแล้วก็ไล่ตอบทีละเมนต์นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่มือถือกระตุกนะครับ ในตอนเล่นเกมให้โหลดไปลองโหลดดูนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้มากนะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ